กิเลสปลอมๆนะครับกิเลสปลอมๆธรรมชาติของใจนั้นบริสุทธิ์ผ่องแผ้วอยู่แล้ว กิเลสเป็นของที่จรมา มาบดบังทำให้ใจนั้นเศร้าหมองไป เหมือนเมฆหมอกพัดมา แล้วมาทำให้พื้นที่ตรงนั้นร่ม ความร่มความความมืดตรงนั้นก็คือเงาของกิเลสที่มาคอยครอบงำใจเรา จริงๆใจของเรานั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องหลุดพ้นดีงามอยู่แล้ว แต่กิเลสจรมาคือความพอใจไม่พอใจ ความชอบ ความชัง ความเกลียดความกลัว นะครับเพิ่งเป็นกิเลส มานะทิฏฐิอุปทานอวิชชาตัณหาต่างๆ ซึ่งเรียกเรียกรวมๆว่ากิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมอง นะครับทั้งส่วน หยาบปานกลาง ละเอียด แต่คำว่ากิเลสก็คือสิ่งที่มาทำให้ เรานั้นคิดไปเอง ด้วยความพอใจและความไม่พอใจความชอบและไม่ชอบต่อผัสสะต่อเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ การที่เราไม่รู้ทันกิเลสเนี่ย กิเลสปลอมก็เหมือนเพชรปลอม นะครับถ้าเรารู้ว่าเป็นกิเลสปลอมเราก็จะไม่ให้ค่า ให้ความหมายไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจ ไม่ได้น่าพอใจไม่พอใจชอบหรือชัง เกลียดหรือกลัว วิตกกังวลห่วงอะไรกับกิเลส นะครับไม่ได้เห็นกิเลสมีค่า มีราคามีความหมายมีความสำคัญอะไร เพราะว่ารู้ จากกิเลส รู้เท่ารู้ทันรู้จริงรู้แจ้งเรื่องกิเลส ว่ากิเลสเป็นของปลอม ที่ปลอม เข้ามาสิงสู่อยู่ในใจมาคอยครอบงำ คอยกระตุ้นเร่งเร้าผลักดันครอบงำ ทำให้ใจนั้น ออกมาคิดนะครับรู้เห็นได้ยินทราบแล้วมาคิด ด้วยความพอใจไม่พอใจ ดีใจเสียใจสุขใจทุกข์ใจเกลียดกลัวรักชังอิจฉาริษยาหึงหวง ซึ่งก็คือกิเลสปลอม มาจากความรักบ้าง ความโลภบ้างความโกรธความหลงบ้าง กิเลสปลอมทำให้เกิดกิเลส อีกพันห้า นะครับ กิเลสปลอมตัวเดียวสร้างปัญหาอีกเยอะแยะมากมายทั้งอดีตอนาคต ปัจจุบัน แต่ถ้าว่ารู้จักรู้เท่ารู้ทันรู้จริงรู้แจ้ง เขาเรียกว่าบรรลุกิเลสนะครับบรรลุกิเลสแล้ว ก็จะ ไม่หลงสำคัญกิเลสว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นจริงเป็นจัง นะครับว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นเราเป็นเขา นะครับก็จะไม่ ราคะโทสะโมหะ ไม่รัก ไม่โกรธไม่หลง ไม่ยึดติดยึดถือก็จะไม่ปรุงแต่ง นะครับในเรื่องราวที่ ผ่านมา ที่กำลังเกิดขึ้นทุกๆเรื่องที่กำลังสัมผัสผัสสะทั้งเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องวัตถุธาตุต่างๆเรื่องสมมุติ ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาโลกธรรม เรื่องทานศีลภาวนาเรื่องวาสนาบารมี เรื่องเงินทองข้าวของต่างๆเรื่องสัตว์เรื่องบุคคล เรื่องที่เป็นนามธรรมความรู้สึกอารมณ์จิตใจความคิด นะครับเขาเรียกว่าบรรลุกิเลส เมื่อบรรลุกิเลสแล้วก็ เขาเรียกว่ารู้จักกิเลสรู้จักแยกแยะว่านี่กิเลสปลอม มันมาหลอกมาล่อมาลวง ให้รักให้ชังให้เกลียดให้กลัวให้อิจฉาริษยาหึงหวง ให้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาให้ยินดียินร้าย นะครับให้ดิ้นรนให้เร่าร้อนให้แสวงหาให้ขวนขวาย นะครับ ให้ เป็นไปต่างๆนานานะครับสุดท้ายกิเลสก็หลอกให้ทุกข์ นะครับให้เกิดกามกิเลส เกิดวัตถุกามกิเลสกาม นะครับ ถ้าบรรลุกิเลสแล้วก็หมดเรื่องนะครับบรรลุกิเลส คำว่าบรรลุกิเลสคือจบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง กิเลสคือธรรมะนะครับธรรมะคือกิเลส มันอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ที่ท่านไม่ยึดธรรมทั้งหลายเพราะธรรมะนั้นเป็นกิเลสกิเลสนั้นเป็นธรรมะ นะครับ เมื่อบรรลุกิเลสแล้วก็หมดห่วงนะครับ รู้จักว่าเออ ความโลภมันก็ไม่เที่ยงเกิดดับว่างเปล่า ความโกรธก็ไม่เที่ยงเกิดดับว่างเปล่า ความ รักก็ไม่เที่ยงเกิดดับว่างเปล่าหมดนะครับรักโลภโกรธหลงตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานอวิชชาต่างๆเนี่ย เป็นของไม่เที่ยงเกิดดับว่างเปล่าหมด